การ แม่นอะไรวะ Forsaken รายการ Forsaken มันยาวอะไรเหี้ยแม่ง รายการ Forsaken เฮ้ย เขาโดน อ้อ เขาโดนเกย์ตูด เขาโดนเกย์ตูดด้วย จำถูก <coughs> เขาเรียกอะไรดีกว่า เหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ย เรดรัช เรดรัช เรดอันเดอร์สกอร์รัช ตัวอะไรวะ ไม่เคยรู้จักเลยอะ รู้จักโลดิ ตัวนี้ โลดิ นี่ถ้าเต้นมาเกียนอะ เต้นเขาบอกว่ามันมาเกียนอะ เจอไป อันนี้เหรอ ท่าเต้นใหม่เนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อน อันนี้อาจจะเป็นท่าเต้นใหม่ก็ได้ ก็ไม่เคยเห็น อันนี้ถือว่าเท่นะ แต่อันนี้เอาของจริงอะ ก็อันนี้ จะชอบหาเสียง มันดันดันดันเหี้ย เบียวสัตว์ ไข่ไม่วิ่งกับกูวะ โอ้ เรดรัชเป็น อ๋อ ราชา ราชา ราชาศูนย์ ซีโร่ ทำไมเซเลสกี้ตายไปจังอะครับ เพิ่งกินข้าวมา เจอยา แล้วจะเอายาไปให้คนที่เลือดน้อยนะ เพื่อจะแลกกับการที่เขามาช่วยเรา สีตรงนั้น ตรงนั้นน่ะ ว้าว โคตรใหญ่เลยอะ เชี่ย โอ้ กูวางขี้ตีนนะเว้ย ว่ามันจะแบบว่าวิ่งมามันก็โดนเหี้ย จากนั้นก็มีเว้ย ใครแบบว่า โอ้ ไม่นะ ชิบหายแล้ว กูเห็นมันแล้ว เห็นมันแล้วทุกคนครับ มันตรงนู้น มันกำลังทำอะไรบางอย่าง มันกำลังเกเซเลสกี้ตัวขาวน้อง มันกำลังเกเซเลสกี้ค่ะ ตัวขาวน้อง น้องชาย มันกำลังเกเซเลสกี้ขาวตัวนี้นะ นาทีแค่นี้ จอนโดยสัตว์ <laughs> แน่เจอ หาตัวก่อน โอ้ย หนาม หนามเด้อ ไปแล้ว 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 เบือบ เบือบ อย่ามาหากูดิ เดี๋ยวมันเจอกูสัตว์ นี่เราหิวเลือดก่อน กูแว่งสับตีนเลย โอ้โห เหี้ย กูตกใจหมด ว่าเปล่า กูตกใจเลยอะ ตกใจแบบเชี่ยๆ เมื่อกี้เนี่ย เวลากูจะลอย ผมไม่ช่วยคนหรอกนะ เพราะว่ามันเอากูตาย กูอยากชนะ ไอ้เหี้ยวางที่ตีนทำควยเลยวะ เออ ไม่ ผมไปจู้ทางตรงนี้ก็ได้นะ ก็วางที่ตีนมันจู้ตรงนี้อะ โดนกู กูไม่โดนเองไอ้สัตว์ น้อง คนดู ผมต้องชนมัน เฟลอ่ะ ภารกิจเฟล <coughs> มันเป็นหวัดเลยเหี้ย ไม่หายอะ เนเจอร์ อาจแบบเหยียบขี้ตีนก็ได้นะ จะว่าวางไว้แน่ก็ได้ที่มันมืดอะ เออ สั้นมันกูจะตายนะ แล้วเลือดกูเนี่ยเหลือประมาณนี้แล้วเนี่ย เราจะได้ ต้องมียาตรงนี้สิวะ ไม่มี แม่ไปเหลือตรงนั้นเว้ย ไอ้เหี้ยนี่อะไรวะเนี่ย ขอ ผมไม่ตาย ผมตึงไหมล่ะ คนดูบอกว่าไม่ ใช่ ผมไม่ตึงหรอก ผมมันกากไง ผมไม่ตึง บล็อกมา อ้าว นี่เก็บยา ถ้ามันเก็บเวลาฟันก็ได้ มันจะหยิบดาบไปด้วย ตัวอะไรจะกลายเป็นปีศาจ เอ้า สกินบอย โยมาเลนินจา เป็นนินจาเว้ย เป็นสกินนินจา มึงว่าสกินนินจาเนี่ยน่าจะแพงน่าดูเลยนะ กูไม่รู้เนี่ย นินจาฟรีหมดเลยนะ มันก็ได้สกินด้วย สกิน Y2K เหี้ย อันนี้ยิงเนี่ย 3,000 ไอ้เหี้ยแม่ง ที่กูว่ามันจะแบบตาย ตาย ไม่แบบ มีกี่ตัววะ ที่ว่ามันตาย ตาย แต่ไม่ใช่ คือถ้าตัวข้างล่างแม่งโดนฟัน แม่งด้านบนนั้นก็จะตายหมดเลยเว้ย ใช่ ผมก็เคยเจอมาก่อน อ้าว มันได้กลายเป็น ฟ้าขอบตัวบักเลย เออ ด่านนั้น เอ้ย เป็นด่านใหม่นะ น่าจะเป็นด่านใหม่เว้ย พูดอย่างนั้นอะ อาจจะเป็นด่านใหม่ พิซซ่า หนูนะ หนูนะ <laughs> หนูนะเหี้ย เจอยา เจอหมอน ก็อยากนอนว่ะไอ้เหี้ย กูไม่อยากเข้าไปตรงนั้นเลย ไม่ตาย มันเป็นบั๊ก เชื่อกู มันบั๊ก คนดูต้องเชื่อผมเว้ย ถ้าคุณไม่เชื่อผม คุณก็ลองเลย ถ้าเจสันแม่งอยู่ข้างกำแพงไอ้เหี้ย มึงแบบโดนเข้าไปในกำแพงแม่ง มึงโดน มึงแบบโดนเตะออกจากเกมอะ เออ แม่งโคตรโหดร้ายเลยเว้ย เจสันอะ สกินสกิล 3 อะ สกินแบบฟันเหี้ยอะไรอะ เกมแม่งกันด้านหลัง กันด้านหน้า กันด้านข้างไม่รู้ อะไรเนี่ย อันนี้คือแมปวอลพิซซ่าเพจเปล่าวะ อาจจะเป็น เราทำอะไรสองคนวะเหี้ย จะมีลงไป ทีเนี้ยก็จะมีอะไร เจสตอร์คนหนึ่งโดนไกลหนึ่ง ก็น้ำบอกเลย น้ำ น้ำนมออกเลย น้ำนมออกไอ้เหี้ย สัตว์คือน้ำนมออกเลย คือกูวาดรูปไม่สวย สัตว์กูยอมรับเลยว่ากูเป็นคนวาดรูปไม่สวย แต่คนอื่นชอบว่ากูสวย โอเค เดี๋ยวเราโดนเกย์หนึ่ง เกย์โดนเกย์ไปแล้ว อาจจะเป็นพิซซ่าก็ได้ พิซซ่า บิลเดอร์แมน เป็นบิลเดอร์ บิลเดอร์ บิลเดอร์พิซซ่า บิลเดอร์พิซซ่ามัน กล่องเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ น้ำกินแล้วมันก็ไม่นอน เฮ้ย น้ำอะไรเยอะจังวะ พิซซ่าอาบด้วยเลือดหรือเปล่า ต้องเดินตามกู ต้องตามกันเพื่อน โดนชนเหี้ย <coughs> ต่อไป 007 ก็เราจะโดนไก่ เอ้ย ตัวอะไรอะ น้อง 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 กูเจอคน กูเจอเบคอน เจอเบคอนดิ เบคอนที่เอาไปกินนะ ไปฆ่ามันก่อน ไม่ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เป็นร่างปลอม ต้องอ้อมวะ อ้อมไม่ได้ หรือมันได้ ต้องอีกทางหนึ่งเปล่า ต้องอีกทางหนึ่ง กระจกแตกเนี่ย มันไปไม่ได้เว้ย กระจกมันแตกจริง แต่ว่าเราติดด้านล่างไง กระจกแตกแต่เราติดด้านล่าง ก็ต้องอ้อมตรงนั้นเปล่า ลองดิ เนี่ย มันต้องแบบอ้อมมาตรงนี้เปล่า ใช่ มันต้องอ้อมเว้ย กูไม่รู้ทางอ้อม ไอ้เหี้ย ไม่ได้แล้วอะ เนี่ย โอ้ยนะ โดนไก่หนึ่งคน เราต้องไปช่วยแล้ว เหลือสามคน 007 ร่างผู้หญิง เราเจอกัน เคฟซี ไอ้เหี้ย นี่ตัวจริงนะเว้ย กูตัวจริงก็เหี้ยแล้ว ตัวปลอม เนี่ย โจมตี โจมตีแล้ว คอมโบ คอมโบ ก็วิ่งไอ้เหี้ย วิ่งสวน บวก ออกได้กูวิ่งก่อนเลย ไม่ใส่มึงเนี่ย อ้าว ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย วิ่ง จุกได้เว้ย จุกได้เว้ย อย่าว่าผมกากอะ โอเค ผมโดนดาเมจแล้ว โอ้ย เฮ้ย เจ็บเว้ย โอ้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย มันอยู่ข้าง งง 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 เหี้ย งง ฮู้ วิ่ง บล็อก บล็อกได้เว้ย เกมมันไม่แบบพุ่งไปด้านหน้าเลยเว้ย มาประชิดก็พุ่ง แบบนี้เว้ย แบบนี้ แบบนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ จุก จุก เออ จุก เออ จุก เออ เฮ้ย โดนเต็มเต็ม ปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะ กูไม่อยากโจมแบบเดียวเว้ย ต้องแบบวิ่งสวนอย่างเดียวแล้ว วิ่งสวนก็วิ่งหายไปเลยเว้ย หลังจากนั้นนะ แล้วกูจะตาย เอ้ย รอด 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 รอดไอสัตว์ รอดน้องกู น้องกู ท่านผู้ชม คนดู ผมรอด เนี่ย แม่ง เฮ้ย เฮ้ย ร่างของเรนลัส จะวิ่งมันจิ้มมาพร้อมกันเว้ย เฮ้ย เหี้ย ดูดิ เราพยายามทำตามเว้ย ไอ้เหี้ย ดู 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 มันจะสามคนมันรวมกัน ไอ้เหี้ย เหี้ย ลิขสิทธิ์วะน้อง ลิขสิทธิ์ชิบหายเว้ย ติดเหลืองด้วย ต้องพูดคำหยาบ คนตายเลยกลายเป็นฉันแทน 13 นี่เป็นอะไรนะ 1x เว้ย ผมชอบเรียกว่า 1x แล้วก็ชื่อ 1x 1x ผมชอบเรียกว่า 1x เป็นด่านเก่าโดนรีเวิร์ก ไอ้เหี้ย โคตรชอบเลย กูก็จะเกลียดมันเหมือนเดิมเว้ย กูชอบตรงนี้เว้ย กูจะเป็นยานอวกาศ นักวิทยาศาสตร์เอเลี่ยน นี่คือเอเลี่ยน ก็หายาเพื่อไปแลกพิซซ่ากินเว้ย <laughs> Tower Defense นี่ tower tower เอาเงินไว้ เอาเงิน ไอ้เหี้ยเอ้ย เห็นอะไรปะแดงๆ ตรงนู้นเห็นปะ ขอบจออะ มันเห็นอะไรบางอย่างตรงนี้แหละ นี่ก็มีแค่ต้นไม้ มึงจะล้อมมันทำไมวะ มีแค่ต้นไม้อะ เออ แล้วต้นไม้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้นนั้นอะ เดี๋ยวนี้กูก็ทำ มึงอาจจะคิดว่ากูเล่นเซิร์ฟวี แต่ไม่ใช่ กูเล่นเซิร์ฟธรรมดา นะปะ กูเล่นเซิร์ฟธรรมดา ว่ากูปิดให้มันมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวกูแหลก กูเคยโดนอยู่ แม่งกูแหลกกับพี่เหี้ย ตอนนั้นกูเป็นเจสันแล้วกูเป็นเจสัน เออ แล้วแบบกูไปตีคนนะแม่ง ตอนกูฆ่าแม่งได้ ดูดิ แม่งตดเต็มหน้าจอ เออ แม่งกูแหลกเลยอะ เดี๋ยวขยับไม่ได้เว้ย เดี๋ยวไม่ได้ที่เห็นมัน โกกาโกลาอีกกูมา ผมเป็น 1x ของ 1x อะ ผมเป็น 1x ก็ไม่ได้โหดเว้ย ต้อง 1x อะ อย่าตามผม ผมไม่อยากโดนแก เอ้ย เนี่ยปิดยังไงวะ อ๋อ ปิดเลย ตีอยู่ทำไมวะ กูยิ่งไม่ชอบเว้ย มันแหลกอะ หาวิธีปิดอยู่หลังจากอัดคลิปเสร็จ อุ้ย แม่งทำกู สวน สวน เฮ้ย โดนสวนเกมมิ่ง มันวิ่ง มันจะวิ่งอย่างนี้เว้ย มันวิ่งมันดิ ปุ๊บ เกเดอร์ โอ้ แม่น้ำ แม่หนาเลย นมนา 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 โอ้ มันน่าจะกำลังพูดนมนาเว้ย เหี้ย ไม่ใช่กูปะ ไอ้เอเลียตายตอนไหนวะ ไม่ อาจารย์กู อาจารย์พิซซ่าสุดแสนอร่อย พิซซ่าสมบูรณ์แบบ เปิดดนตรีก่อนเลย เปิดดนตรีก่อน เปิดดนตรีก่อน เลือดกูเหลือน้อยเว้ย ไม่สามารถแลกพิซซ่า สามารถแลกโล่แทนได้ ฉลาดปะ แลกโล่แทน ไม่ต้องแลกพิซซ่า แลกโล่ เออ ไล่ตามกูไอ้เหี้ย แม่งกูกดกินเกต กดแขนกูไอ้เหี้ย คือพวกมันกูตายแล้วเนี่ย ไม่ตาย ไม่ตาย ถ้ารอบนี้จบกูแม่งไม่อ่านแล้ว ไม่ขี้เกียจ แค่หมายเพื่อแม่งคนดูกูหายเว้ย ดูตั้งตี ดูหน้า ดูหน้านะ ไอ้เหี้ย ไม่น่ายืนแอคเลย ไม่น่ายืนแอคเลยอะคนดู กูจะหา กูจะปิดเองไหม กูไม่หาวิธีแหละ กูหาวิธีปิดไม่เป็น โห โคตรหล่อเท่อะครับ ไอ้เหี้ย กูทำไม ไอ้เหี้ยน้อง นี่แม่ หน้ายิ้มเย้ย หน้ายิ้มแบบ คนเกือบตายเลยกลายเป็นฉันแทน มันจะตายทำไมวะ โอ้โห พวกมันโดนมันมาวิ่งก่อนเลย นี่หน้ายิ้ม ไม่รู้สึกเจ็บแล้ว แต่กูฟันโดนฟันตาย ใช่ปะ โลให้กูหน่อยดิ ยิงโปรเทคชั่นอะ กูตายแล้ว เพื่ออะไรของมึงวะไอ้เหี้ย ฮิวโปรเทคชั่นนี่แหละ ขอบคุณนะ ไปละ บ๊ายบาย เราต้องใช้สกิลฟรีไว้น้อง กูเนี่ย ตอนนี้กูยังซ่อมอยู่ แต่ตรงนี้กูซ่อมไม่เสร็จเว้ย ตรงนี้ซ่อมไม่เสร็จ เพราะหนึ่งเองไม่มาก่อน แล้วมี 11 ด้วย ถ้าสมมติว่าเป็นโลลีมา แม่งก็จะเปลี่ยนสีตรงนี้เลย สีตรงนี้เดี๋ยวคลิกกับอันนี้แหละ ต้องวิ่ง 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 กูต้องเกิดแล้ว แต่กูจะวิ่งหายก่อน กูต้อง กูหายไปในเงามืดเลย เฮ้ย ยา กูหาไปแล้ว ยา หายเหี่ยวเลย นี่ไอ้กูสร้าง กูสามารถต่อสู้ได้ พยายามเดินเดินเว้ย เดินเดิน รอแล้ว ว้า กูกดแค้นมาแล้ว แล้วน้อง เขาอยู่ ไอ้เหี้ย ลูกน้องแม่งเต็มเลยเว้ย ไอ้เหี้ย ลูกน้องแม่งชอบเล่นบอลไอ้เหี้ย ว่าไปแข่งชนะโรนัลโดปะเนี่ย อุ้ย หลบแบบนี้เก้า หลบแบบนี้เก้า ชิบหาย อ้อ โอ้ ไม่นะ เอ้ย มันตีไม่โดนเลยอ่ะ ตีไม่โดนหรอก อ้า จุกแม่ง อย่าตามผม อย่าตามผมพี่ ผมยอมแล้ว เลือดเหลือ 2 กูตายแน่เลย ต้องวิ่งสวน โอ้ ไม่นะ ลูกน้องวิ่งในพีซี เออ ไม่ใช่นะ ใช่ไหม เออ ไม่ กดผิด อ้า ตัดฉากแบบไอ้เหี้ยเลย ไอ้เหี้ย แม่งเกือบชนะเว้ย ลูกน้องแม่งวิ่งมาชนกูตาย จบคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย